ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ EasyAstro ตอนนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม เราจะคุยกันในเรื่องทำไมคนไทยถึงชอบการมู มูในที่นี้ก็คือหมายถึงการมู (เตลู)นั่นเอง เป็นการที่เป็นความเชื่อผสมผสานกับแนวคิดต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องของการ หาสิ่งที่เป็นจุดที่อ้างอิงหรือพึ่งพิงต่อจิตใจเพื่อจะเสริมดวง เสริมโชคลาภ เสริมโชคชะตาให้ประสบความสำเร็จในด้านการงาน การเงิน ความรัก หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพให้หายเจ็บป่วยนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ต้องบอกว่าการมูนั้นถือว่าบูมมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่คนไทยนะคะ มูแบบต่างๆ รวมถึงการได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปไหว้พระหรือขอพรให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆนั่นเอง เราจะย้อนกันไปนะคะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่นั้นมีความเชื่อไม่ใช่เพียงแค่ในคนไทยเท่านั้น ความเชื่อเรื่องของการมูนั้นเป็น ความเชื่อที่ทำให้เราเชื่อแล้ว ลงมือทำแล้ว มีความสุข มีความสบายใจ และก็หวังหรือว่ามีความหวังรอผลจากการกระทำนั้น ด้วยการมูวิธีการต่างๆ หากเราจะย้อนไปในอดีตที่เราได้มีโอกาสศึกษาประวัติศาสตร์ ตั้งแต่มนุษย์ในยุคอดีตนั้น คนส่วนใหญ่ที่เกิดมาในยุคตั้งแต่ยุคยุคมนุษย์ถ้ำก็จะมีความหวาดกลัวต่อไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอก เรื่องของสัตว์ร้าย เรื่องของ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ ที่มีความ ระแวงสงสัยเพราะในยุคนั้นวิทยาศาสตร์ยังไม่มีความเจริญก้าวหน้า ก็จะทำให้คนในยุคนั้นมีความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่สามารถรู้หรือพิสูจน์ได้ หรือแม้แต่พิสูจน์ได้ก็ตามก็ยังมีความหวาดกลัวแล้วก็หวาดระแวง ดังนั้นจุดเริ่มต้นของ การหาที่พึ่งหรือการยึดเหนี่ยวจิตใจนั้นก็มาจากการหวาดกลัวนั่นเอง ส่งผลต่อความไม่รู้ในสิ่งต่างๆ ทำให้มนุษย์ในยุคนั้นก็เกิดการรวมตัวหรือการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มชน เพื่อสร้างบ้านเรือนติดๆกัน แล้วก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไป อย่างปกติ แล้วก็ในยุคนั้นเองก็จะมีการความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเชื่อพระเจ้าที่เป็นการปรากฏการณ์ต่างๆอยู่บนท้องฟ้า ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเทพเจ้าเหล่านี้ก็จะ แฝงมาในเรื่องของความเชื่อความคิด พระนามของพระเจ้าต่างๆก็ถูกนำมากำหนดใช้เป็นชื่อของดวงดาวต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มมีให้เราเห็นในยุคที่เป็นยุคประวัติศาสตร์ พอต่อมาเราจะได้เห็นแล้วว่าคนเอเชียส่วนใหญ่นะคะก็จะมี ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจมีความเชื่อเรื่องศาสนาที่อาจจะโยงไปถึงลัทธิที่เกี่ยวกับการบูชาผีหรือสิ่งที่เร้นลับหรือสิ่งที่ไม่มีตัวตน นอกจากนี้อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์และก็ศาสนาฮินดูนี่เองได้ส่งผลต่อการทำพิธีกรรมต่างๆ การบูชาเทพเจ้านะคะ เข้ามามีอิทธิพลต่อความเชื่อของคนที่นับถือพระพุทธศาสนาทำให้ความเชื่อหรือแนวคิดเหล่านี้ถูกผสมผสาน ไปกับวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตของคนเอเชียนั่นเองทำให้เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวัฒนธรรม ความเชื่อทางพิธีกรรมมีให้เราปรากฏเห็นมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยที่เป็นศาสนาพุทธที่มีแนวความคิดจากศาสนาพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง ย้อนกันไปฝั่งตะวันตกบ้างนะคะ จริงๆแล้ว ชาติตะวันตกนั่นเองก็จะมีความเชื่อเรื่องแม่มดหมอผีหรือว่าไสยศาสตร์ ก็จะเป็นความเชื่อลักษณะกลุ่มเฉพาะเช่นกัน แม้ว่าในยุคต่างๆนั้น ปรากฏเรื่องของตำนานตำราเอกสารและความเชื่อที่ยังถือปฏิบัติมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าคนในแต่ละยุคหรือแต่ละชนชาติก็มีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้อันเป็นที่มาของการมูและความเชื่อในรูปแบบต่างๆนะคะ ดังนั้นส่วนนี้ความเชื่อทำไมต้องโยงมาเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ เพราะว่าโหราศาสตร์เองนั้นเป็นวิชาหรือเป็นศาสตร์ที่ใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา เพราะฉะนั้นจุดที่คนมีปัญหาหรือมีความอ่อนไหวต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตในดวงชะตาก็มักจะหาที่พึ่งที่เป็นหมอดูนักพยากรณ์หรือแม้แต่นักเวทมนต์นักจิตศาสตร์ก็จะมี ทุกๆชนชาติแล้วแต่จะถูกเรียกเป็นชื่ออะไร เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้แหละก็เลยเป็นที่พึ่งพิงทางใจให้กับผู้ที่มีปัญหานั่นเองทำให้แนวความคิดเกี่ยวกับการเชื่อเรื่องการเสริมโชคเสริมดวงเสริมโชคชะตาให้ประสบความสำเร็จแล้วก็รอดพ้นจากเรื่องร้ายๆมีมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเพียงแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้โซเชียล สามารถทำให้เราได้รับรู้ข่าวสารข้อมูล แล้วก็มีการแชร์เรื่องต่างๆถึงกันได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่ากระแสของ การที่เชื่อเรื่องมูเตลูนั้นถูกกระจายหรือว่าเป็นจุดที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าหากใครศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคที่ คนชาติตะวันตกเริ่มจะมีการตื่นตัวก็คือในยุคของเรเนซองส์นะคะ ก็คนเริ่มตื่นตัวออกจากภาวะที่เป็นยุคมืด ก็จะเริ่มออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือ การออกล่าอาณานิคม แล้วก็การหาความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะทำให้มีการเปิดกว้างในเรื่องของ แนวความคิดที่เป็นการออกไปแสวงหาความเป็นจริงในรูปแบบต่างๆ ทำให้เราได้รับความรู้ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะ ประมาณยุคหลังๆที่แนวความคิดทางด้านวิทยาศาสตร์มีความเจริญก้าวหน้า แต่นะคะ แต่เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับ มูเตลูหรือความเชื่อในสิ่งลี้ลับก็ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในแง่ของความเชื่อหรือแง่มุมความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งที่เหนือธรรมชาตินั้นก็เป็นกลความคิดอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่ เป็นการที่พิสูจน์ให้เห็นได้ยากทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเป็นความรู้สึกสบายใจแล้วก็จะเป็นข้อพิสูจน์สำหรับแต่ละคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุให้หลายคนก็ยังมีความคิดความเชื่อเกี่ยวกับการมูเพื่อเสริมดวงชะตานั่นเอง แนวความคิดความเชื่อเกี่ยวกับการเชื่อสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ก็มักจะมีการถ่ายทอดผ่านบรรพบุรุษจากรุ่นไปสู่รุ่น และก็บางชุมชนที่ยังคงรักษาขนบประเพณีเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ หรือเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถเป็นข้อพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นในที่นี้อาจารย์ก็จะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลที่ใครก็ตามจะเชื่อเรื่องของการมูหรือสิ่งลี้ลับ เพราะฉะนั้นเหตุจากตรงนี้จะทำให้ทุกคนมีความสบายใจต่อสิ่งที่เราได้ลงมือทำ แต่สิ่งสำคัญที่สุดของการทำคลิปนี้ อาจารย์กำลังจะบอกว่าการเชื่ออะไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่ออยู่บนวิจารณญาณ แล้วก็เชื่อด้วยเหตุและผล ซึ่งบางครั้งความเชื่อเหล่านี้เราจะไม่สามารถเอาเหตุและผลมาเป็นข้ออ้างได้ เพราะว่าเป็นการเชื่อแล้วก็ทำด้วยความสมัครใจ ทำเพื่อคาดหวังเพื่อให้ตัวเองมีความสุขจากการที่เราทำ แต่เราก็จะเห็นได้ว่าจุดนี้แหละจึงเป็นช่องโหว่ที่ก่อให้เกิด ความถูกหลอกลวง แล้วก็การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ก่อให้เกิดความเสียหาย จุดนี้ขอให้ผู้ที่มีความเชื่อจะต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ดังนั้นในส่วนที่คนจะเชื่อเรื่องของการมู ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อว่าตัวเองสามารถทำอะไรแล้ว สามารถประสบความสำเร็จนั่นคือเขาเองเขาก็มีความเชื่อในความคิดของเขาเอง เขาก็อาจจะพึงพอใจต่อการมูด้วยวิธีการต่างๆ ในขณะเดียวกันคนที่มีความอ่อนไหว หรือแม้แต่คนที่เชื่อเรื่องโชคลางของขลัง ก็เป็นคนที่ต้องการหาสิ่งเหล่านี้แหละมาเพื่อเยียวยาจิตใจ เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์แบ่งออกคนออกเป็นสองกลุ่ม ดังนั้นกำลังจะบอกเป็นในๆว่า เป็นใครก็ได้ที่มีความชื่นชอบในเรื่องของการมู ทั้งคนที่เชื่อตัวเองกับคนที่เชื่อจากความรู้สึกที่อ่อนไหว ดังนั้นคนทั้งสองกลุ่มเหล่านี้ก็จะหาการมูวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้มาตามแนวคิดของตนเองนั่นเอง ทีนี้ย้อนไปเมื่อมีงานวิจัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ มีงานวิจัยฉบับหนึ่งเขากำลังศึกษาเรื่องบุคลิกภาพของคนที่หลงตนเอง หลงว่าตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง จะทำให้ มองตัวเองว่ามีเอกลักษณ์หรือมีอัตลักษณ์ที่เหนือกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นคนที่หลงตัวเองเหล่านี้เขาก็จะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความคิดของเขาเองว่าการที่เขาทำอะไรนั้นถือว่าเขาพึงพอใจในแบบที่เขาต้องการ ดังนั้นการที่เขาเป็นผู้นำด้านการมู หรือว่าพาคนอื่นไปมู ก็จะถือว่าตัวเองนั้นมีแนวความคิดที่จะทำให้การมูนั้นประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนอีกบุคลิกภาพหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็มีความเชื่อเรื่องของศาสนาสิ่งลี้ลับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ดูดวง แล้วก็โหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะผูก ความรู้สึกไว้กับการมูเช่นกัน เพราะเขามีความเชื่อส่วนตัวกับความรู้สึกที่เขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะฉะนั้น ความลำเอียงเข้าหาตัวเองในเรื่องของการมู เขาก็จะ ยอมทำตามเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้การมูเพื่อการเยียวยาจิตใจ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าคนทั้งสองกลุ่มนั้นล้วนแล้วแต่ หากสนใจเรื่องของการมูเขาก็ต้องยึดถือในแบบของตน เพียงแต่ว่าจะออกมาในรูปลักษณะใดนั่นเอง เห็นไหมคะว่าประโยชน์ที่แท้จริงของการมูก็มีเช่นกัน ไม่ใช่ว่าไม่มี เพียงแต่ว่าขอให้ทำถูกต้องถูกหลัก เพราะว่าอาจารย์เองก็เคยทำเรื่องของไลฟ์การมูยังไงให้ประสบความสำเร็จยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูการไลฟ์นะคะ อยู่ใน คอนเทนต์ที่เป็นไลฟ์เดี๋ยวทีมงานก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วว่าการมูนั้นก่อให้เกิดความสุขความสบายใจการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้ชะตาชีวิตของตนเองที่กำลังหมดหวังผิดหวังท้อแท้ให้สามารถใช้การมูแล้วก็ก่อให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของจิตใจก็ใช้จิตใจนี่แหละนำพาการกระทำให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ก็ถือว่าการมูนั้นมีประโยชน์ต่อผู้ที่มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในเรื่องของการมูนั่นเอง ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราย้อนย้อนกลับไปในเรื่องของหลักพื้นฐานนะคะอาจารย์ก็ต้องบอกเลยว่าจากมีประสบการณ์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสมาดูดวงนั้นก็จะ มีความเชื่อเรื่องของการมูเพราะว่าการมูจะทำให้เขาเนี่ยมีจุดที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นการเลือกใส่เสื้อผ้าตามวันตามทักษาการเ, เลือกการใส่เครื่องรางของขลังให้ถูกต้องถูกโฉลกกับโชคชะตาราศีการจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานจัด สิ่งแวดล้อม จัดห้องนอนให้เหมาะกับฮวงจุ้ยเห็นไหมคะเพราะว่าศาสตร์ทุกศาสตร์นั้นล้วนแล้วแต่มีข้อดีถ้าเรารู้จักใช้และผู้ที่เข้าใจศาสตร์แต่ละศาสตร์สามารถแนะนำก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนที่ชอบการมูเห็นไหมคะนอกจากนี้การใช้ต้นไม้มงคลที่จะเป็นประโยชน์เวลาที่เราปลูกต้นไม้เพราะฉะนั้นการที่เราแนะนำให้เขาปลูกต้นไม้มงคลก็จะทำให้เขาเยียวยาจิตใจแล้วก็รู้จักการดูแลต้นไม้ทำให้จิตใจเบิกบานแล้วก็สดชื่นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพื้นฐานจริงๆเพียงแต่ว่าเรากำลังจะมองทุกอย่างให้เป็นการมูแต่อาจารย์ก็มองว่าส่วนหนึ่งมันเป็นรูปแบบที่จะทำให้ใช้เพื่อการเยียวยาจิตใจเพื่อเสริมดวงเพื่อให้ก่อให้เกิดกำลังใจในการที่จะนำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ย้อนไปนะคะในเรื่องของความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครใดๆก็ตามเนี่ยมักจะอยู่ภายใต้กฎความต้องการทฤษฎีพื้นฐานของมัสโลทั้งห้าข้อโดยที่ความต้องการเริ่มตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งเราต้องการการอยู่รอดจากปัจจัยสี่ที่เราจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตนี่คือเป็นความพื้นฐานอย่างที่สองมนุษย์เราต้องการลำดับขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งก็คือต้องการความปลอดภัย พอเข้าสู่ขั้นที่สามแล้วเราต้องการความสัมพันธ์ที่ดีเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับคนต่างๆเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมการที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรารู้จักปรับตัวเข้ากับสังคมเราจะทำให้เราอยู่ในสังคมนั้นอย่างมีความสุขและนี่แหละ จุดหนึ่งที่การมู ขยายวงกว้างไปเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นี่แหละที่ มีความรู้สึกว่าถ้าใครไปมูที่ไหนแล้วประสบความสำเร็จก็มักจะออกมากระจายข่าวและจะทำให้คนที่เขามีความเชื่อเรื่องนี้ก็จะดึงดูดให้ไปมูในที่นั้นๆเราจะเห็นได้ว่าพอที่ไหนดังทุกคนก็จะไปมูที่นั่นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าเราศึกษาดีๆมันมาจากจุดพื้นฐานเบื้องต้นของการดำเนินชีวิตของการรวมกลุ่มของมนุษย์นั่นเอง ในอันดับที่สี่ก็คือคนเราชอบการได้รับการยกย่องชื่นชมและอันดับที่ห้าคือการเข้าใจตัวเองซึ่งเป็นจุดสำคัญมากที่อาจารย์อยากจะแนะนำว่า ใครจะสนใจมูอาจารย์เห็นว่าสนใจได้ค่ะแล้วก็สนใจขอให้มันมีสติแล้วก็ใช้ประโยชน์จากการมูให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ท่านมีกำลังใจให้ท่านสบายใจต่อการที่ท่านจะ ไปทำแล้วประสบความสำเร็จและที่สำคัญที่สุดในฐานะของอาจารย์ที่เป็นผู้ศึกษาและก็เรียนโหราศาสตร์ทุกอย่างล้วนแล้วขึ้นอยู่กับดวงชะตาเพราะว่าถ้าเกิดเราดวงดีต่อให้เราไม่มูนะคะดวงดาวเหล่านี้ก็จะเกื้อหนุนให้ชะตาชีวิตเราดีแต่ถ้าใครที่ดวงไม่ดีแล้วไปมูเขาก็จะได้กำลังใจจากการที่เขาไปเสริมดวงเสริมโชคลาภทำให้จิตใจเบิกบานสบายแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันจะมีเรื่องราวที่ละเอียดซับซ้อนในหลายๆเรื่องที่ถูกเอามาผนวกเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นของโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำและก็สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆที่สุดแล้วการเลือกที่จะมูขอให้มูอยู่ภายใต้วิจารณญาณแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็พิจารณาว่าการมูนั้นก่อให้เกิดความสุขและก็คุณค่าทางใจของเราอย่างไรเพราะฉะนั้นการมูก็เลยเป็นเรื่องของ การเริ่มต้นจากความรู้สึกที่เรารู้สึกกังวลใจไม่สบายใจทุกข์ใจแล้วก็เอาเรื่องของการมูมาตอบโจทย์เพียงแต่ว่าเราจะมูด้วยเรื่องอะไรนั้นขึ้นอยู่กับ คำแนะนำหรือว่าความเชื่อส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภสะเดาะเคราะห์ทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระใส่เสื้อผ้าสีต่างๆการบูชาเครื่องรางของขลังเครื่องประดับอัญมณีเห็นไหมคะทุกอย่างล้วนแล้วแต่ เกี่ยวข้องกับการมูหรือแม้แต่การไปไหว้พระไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไปขอพรการอ้อนวอนทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องต่ออารยธรรมและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นอาจารย์จะกล่าวได้เลยว่าคนทุกคนทุกชนชาติและทุกอารยธรรมล้วนแล้วแต่มีการมูแอบแฝงเข้าไป หรือว่าเติมเต็มเข้าไปในการดำเนินชีวิตของแต่ละผู้คนแต่ละชนชาตินะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านที่มีความชื่นชอบเรื่องของการมู ขอให้ท่านมีสติมีความสุขกับการใช้การมูเตลูให้ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตของท่าน แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขไปในทุกๆวันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องสำนักพิมพ์บ้านแม่มด เลือกเมนูกระดิ่งออนะคะ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะโพสต์ขึ้นไปในแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงซีรีส์ของคลิปในแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าอยากคุยกับเราไลฟ์สดทุกๆวันอาทิตย์ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด สวัสดีค่ะ